KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูสลัดทูน่าฟักทองทอดมาฝากค่ะ เราใช้ทูน่าในน้ำแร่นะคะสำหรับทำแซนด์วิชเนาะให้เพื่อนเอาน้ำออกให้เยอะที่สุดนะ จากนั้นนำมาเทใส่ชามค่ะ แล้วใส่ฟักทองนึ่งลงไป เราก็จะใช้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะคะ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง บี้ให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นก็จะทำการปรุงรสชาตินะคะ ด้วยการใส่พริกไทยป่นลงไปประมาณสักเล็กน้อยก็พอค่ะ ตามด้วยโชยุค่ะ แล้วก็จะมีเกลือเล็กน้อย น้ำพริกเผาประมาณสักหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราจะนำไปทอดนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ ทาน้ำมันที่กระทะสักเล็กน้อยค่ะ วันนี้เราก็เลือกเป็นกระทะ Korea King Diamond ของเราเนาะ จากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะ เกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ ใครจะเอาไปย่างเอาไปอบ หรือว่าเอาไปนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะ เราก็จะปิดฝาไว้สักครู่นะคะ จากนั้นพอมันเริ่มแห้งเราก็จะทำการกลับด้าน เนื่องจากว่ามันบางนะคะ มันก็จะทำให้กลับด้านยาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะแบ่งเป็นสักสี่ชิ้นนะคะ แล้วค่อยกลับทีละชิ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปจัดใส่จานผักสลัดของเราที่เตรียมไว้เลยนะคะ ผักสลัดนี่ก็ตามชอบนะ วันนี้ก็จะมีหลายอย่าง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำสลัดราดลงไปปริมาณตามชอบเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือมายองเนสศรีราชาค่ะ ตัวนี้อร่อยมากมีความเผ็ดนิดๆนะคะ ใครไม่เคยลองแนะนำมากๆค่ะ จากนั้นก็อาจจะมีของเปรี้ยวๆเล็กน้อยนะ เป็นเลมอนสักสองชิ้นนะคะ ใครจะใช้น้ำมะนาวบีบราดลงไป ก็ทำให้อร่อยขึ้น ลองดูค่ะ